การถวายผ้ากฐินนะครับ ซึ่งโครงการนี้ก็ได้ดำเนินการขึ้นนับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้น
นี่เดินแล้วเนี่ย เตรียมมาแล้วนี่เตรียมมาแล้ว
ครับและในขณะนี้นะครับได้ทราบว่ามีใหญ่กับชาวจังหวัดร้อยเอ็ดในครั้งนี้ซึ่งถือว่าเป็นบุญที่สำคัญนะครับการกฐินนั้นเป็นมงคลการที่พระบรมของพ่อแม่ครูอาจารย์พระครูสุภัทรธรรมโคสิทธิ์ที่ได้เมตตามา เกียรติเป็นสีเป็นมงคลบารมีแก่พิธีการทอดกฐินร้อยเอ็ดร่วมใจ ประจำปีพุทธศักราชนำพาจัดสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมาก็จึงนับเป็นประเพณีหรือเป็นปฐมคิดในการจัดงานทำให้มีการเกิดงานบุญที่สำคัญครั้งนี้ก็คือท่านบรรจงโคสิจิรนันท์นะครับที่ร่วมกันเป็นเจ้าภาพทั้งหมดนะครับนับได้หนึ่งร้อยสี่สิบสามกองที่ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยพร้อมทั้งคณะเป็นอย่างสูงที่ท่านได้นำคณะมาร่วมกิจกรรมที่สำคัญในครั้งนี้เป็นมงคลแก่ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดของเราครับ ในวันนี้ก็จะเข้าสู่พิธีการสงฆ์ก็ได้เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนั้นไปจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจากการครั้งนี้นะครับก็ขอต้อนรับท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยที่ได้มาร่วมอนุโมทนาในการบุญใหญ่การบุญสำคัญของชาวร้อยเอ็ดของเราในพิธีการทอดกฐินของเรานะครับจะได้ร่วมกันสร้างกองกฐินขึ้นปีนี้นับได้หนึ่งร้อยสี่สิบสามกองครับพร้อมทั้งคณะของท่านนะครับ มีพระบรมพุทธานุญาตมอบหมายไว้ว่าหากผู้ใดจะกระทำนะครับถวายผ้ากฐินทานก็ให้จำเป็นมงคลแก่พิธีได้ร่วมกิจกรรมของเราคือท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยได้ให้เกียรตินำพาคณะเข้ามาร่วมอนุโมทนาในการ ช่วงนี้ยังมีเวลานะครับที่ท่านจะร่วมกันนะครับอนุโมทนาในกองกฐินทานเป็นพลังสามัคคีของชาวพุทธจังหวัดร้อยเอ็ดของเราที่ได้ดำเนินการในการนะครับและก็มี ท่านผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับมาให้การต้อนรับเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดและคณะผู้ติดตามนะครับหัวหน้าส่วนราชการได้เข้ากราบคารวะพระพรหมวชิระโสพลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบนะครับซึ่งมาเป็นในบุญใหญ่โครงการทอดกฐินร้อยเอ็ดร่วมใจถวายเป็นพระราชกุศลและเฉลิมพระเกียรติปีนี้จัดเป็นปีที่สิบหกครับ
ท่านพระครูต้นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดระฆัง
ขอกราบขอบพระคุณท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญเป็นอย่างสูงครับ
ไว้ให้เจ้าภาพ ประเภทพ่อ